อนๆวันนี้ เรามาชมบรรยากาศตอนเย็นอีกเหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้อยู่ในเมืองนะคะ ก็จะมีการประดับตกแต่ง คริสต์มาสเป็นบางส่วนนะคะ แต่ไม่เยอะ ก็จะมีพวกร้านห้างสรรพสินค้านะคะ อยู่ แถวนี้ ที่มองเห็นก็คือ จะเป็นห้างนะคะ เป็นกราฟตันนะคะ แล้วก็เข้าไปด้านในอีกฝั่งนู้นก็จะเป็นไพรมาร์กนะคะ ไพรมาร์กก็คือเป็นพวกร้านขายพวกเสื้อผ้า ต่างๆนะคะ อันนั้นก็จะเป็น H&M ที่ตัวหนังสือสีแดงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพวกร้านขาย แฟชั่นขายของขายอะไร เยอะแยะไปหมด ดูจักรยาน จักรยานจอดเต็ม เดี๋ยวจะพาเดินไปเรื่อยๆนะคะ แต่ตอนนี้ก็ ดูบรรยากาศตรงนี้ก่อน จะเดินเข้าไปในเมืองอีกรอบหนึ่ง ที่นี่จะมีร้านขายของ ราคาถูกด้วยนะคะ พาวแรนนะคะ เนี่ยร้านที่ เป็นสีฟ้านะคะ ของทุกอย่างก็จะประมาณ1 ปอนด์นะคะ 1 พาว นี่ตอนนี้เพิ่งจะ4 โมง 4 โมงแต่ เหมือน กลางคืนแล้วนะคะ เพราะว่ามืดเร็ว ตอนนี้นั่งรอ ลูกสาวอยู่นะคะ ลูกสาวกำลังซื้อของอยู่ เดี๋ยวจะพาไปดูของ กระเป๋าน่ารักน่ารัก Window Shopping นะคะ ดูกระเป๋าน่ารัก นี่ก็จะเป็นพวกขาย ของ เป็นช็อปนะคะ อันนี้ มีทุกอย่างของตกแต่งคริสต์มาสก็มี เยอะแยะไปหมด ที่เนี่ยเขาปิดเร็วนะคะ 5 โมง 6 โมงนี้เดี๋ยวเขาก็ปิดกันละ อันนี้เป็นร้านที่ ขายของถูกที่พูดไปเมื่อกี้นะคะ ราคา1 ปอนด์ ขายของถูก ช่วงนี้คนเขาก็ออกหาซื้อของตกแต่งคริสต์มาสแล้วก็ หาซื้อของที่จะไปเป็นของขวัญสำหรับคริสต์มาสกันนะคะ
คุณยาย
ไม่ต้องพูด ตอนนี้เดินมากับลูกสาวเลยนะคะ ไลฟ์คนละเครื่องนะคะตอนนี้ <laughs> เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปในเมืองกัน เดี๋ยวไม่แน่นะ อาจจะไลฟ์อีกช่องหนึ่ง ช่องนี้ ไม่มีคนดู เดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆนะ
มาเหลียป้ายาง
เดินไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราไปหากินอะไรกันในเมือง
ไป Christmas market
เออไป มันปิดเร็ว แป๊บเดียวก็ปิดแล้วนี่ ยังไม่5 โมงเลยเนี่ย
มันนี่ต้นไม้
อืม
มืดแล้วอ่ะ ไม่เห็นอะไรแล้ว
ก็มืดเลยเขาช่วงนี้เขาก็แต่งคริสต์มาสกันมันก็มืดๆอย่างเงี้ยมันจะได้มองเห็นไฟ
วันนี้เราไปทำอะไรกันมายาย
วันนี้เหรอไปส่งจดหมายแล้วก็ไปดู
ไปส่งจดหมาย ไปดูไฟ
ไฟไปดูอะไรกัน
อุ๊ย ดาว สวัสดีค่ะ Hello guys. Hi. Welcome.
I don't have anybody in my channel.
<laughs> Welcome to my evening walk with my mom.
<laughs>
Were you there?
Okay.
Were you here on Saturday? Oh, hi. Yeah, that's true.
Go that way.
We're gonna go to Christmas market. Let's just have a look.
It's dark now.
It's gonna be dark around along this alleyway, but we'll get through the Christmas market in a minute.
ตอนนี้ มืดนะคะ มองไม่ค่อยเห็นอะไรตอนนี้ เดินมากับลูกสาวนะคะ เดี๋ยวจะเดิน
Guys, look at the sunset. So pretty.
โอ้หนาวนะคะเนี่ยหนาว เดี๋ยวต้องเอาถุงมือใส่ก่อน <laughs> ยืนจับโทรศัพท์ มือหนาว มือเย็นหมดแล้ว อันนี้ก็จะเป็น น่าจะเป็น ที่พักของนักศึกษานะคะเนี่ย เป็นตึกแถวนะคะ เป็นที่พักของนักศึกษา เป็นที่ของวิทยาลัยเขา โอ้หนาวมือ Sunset เดี๋ยวจะเดินโผล่เข้าไป ในเมือง ไปอีกฝั่งหนึ่ง มันจริงๆแล้ว ไอ้เนี่ย ตรง Park of Peace เขาจะมีงานนะ เราเดิน
Hello.
ไปถึงนู้นก็ได้
How's the weather in Yorkshire? Do you have any snow over there? Hello, Daniel.
Oh, it's dark.
Love your accent. Wow.
It's dark. It's dark.
Thailand. No snow is finally gone. Really? We have no snow here at all. Just rain. Literally, it's been raining for the whole week. We just had some sun yesterday and today. Thank you for liking my accent, by the way. <laughs>
I got zero. มืดนะคะ มืด มองไม่เห็น เดี๋ยวจะพาโผล่ไปข้างนอกอีกทีหนึ่ง ตอนนี้เดินตามซอยนะคะตอนนี้
Oh, yeah. My friend studied at Yorkshire for her uni degree, and she did say that their accent is quite cool. Oh, <laughs> really? Yeah, people say that I have calm voice, <laughs> and it's also very cold. <laughs>
ตอนนี้เดินมากับลูกสาวนะคะ ลูกสาวก็ไลฟ์
We're almost at the Christmas market now.
ช่องของ ตัวเอง <laughs> เดินมา
I'm not sure
ตามซอยก็เลย
how long
ถ่าย
my phone gonna last.
บรรยากาศตอนกลางคืนให้ดูนะคะ
I forgot to charge it before I come out from the house.
เดี๋ยวเราเดินไปดูตรงพาร์คกปีส เขา มีงาน
Yeah, do you have channel as well?
เขาเรียกว่า Early Christmas นะคะ ก็จะมีเขาจัดงานอยู่ เอานู่นไง
Here, can you see it now?
นี่เห็นละเห็นละ
Basically, can you see the wheel? We have like a
เห็นไหม
mini London Eye.
สวยไหมคะ สวยไหม
Thank you. Yeah, we're here now. We just have to cross the road
ไป ข้าม
to go see the market.
Go that way.
I'm with my mom, guys.
บอกว่า
My mom also live on her channel as well. My God, it's so windy.
วิวตอนกลางคืน
Look, this is it.
สวยไหม
Can you see the wheel? Just need to find the entrance.
Might want see that. I'm stop here. I change the channel.
Sure.
อันนี้อยู่ในเมืองเคมบริดจ์นะคะ มันจะเป็น โอ้เขามีไอ้นี่ด้วย มีเพลงด้วย ถ้าเป็นเพลงอะเข้าไม่ได้ ถ้ามันเป็นเพลงอะเดี๋ยวไปโดนอีเขานี่เข้าไปไลฟ์สดข้างในไม่ได้ เพราะว่ามีเพลง เดี๋ยวจะขอลงจากไลฟ์ก่อนนะคะโอ้เดี๋ยวให้ได้ 14 นาทีก่อน ตอนนี้ 13 นาที เอาเลข 14กัน ข้างในเขาจะเป็นเขาจัดงานคริสต์มาสก็คือจะมีขายของขายอะไรเยอะแยะมากมายนะคะ น่าจะมีที่เขาเล่นเก็ตสกีน่าจะมีปีที่แล้วมีปีนี้ไม่แน่ใจนะยังไม่ได้เข้าไปดู เดี๋ยว 14 นาทีแล้ว ขอตัวลงนะคะ ขอบคุณมากค่ะ